ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนนะครับ เพื่อนๆช่าง สำหรับ ทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ ก็ได้พัดลมช่วยระบายความร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ ลูกค้าไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันร้อน แต่ส่วนเราก็มี พัดลมโซลาร์เซลล์พอได้ระบายความร้อนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ น่าใช้ครับสำหรับพัดลมโซลาร์เซลล์ ชุดที่เราใช้นี้ อายุยาวนานมาถึงประมาณ 4 ปีกว่าแล้วครับ 4 ปีเข้า 5 ปีแล้วครับ ก็ใช้กันอย่างนี้แหละครับ ทุกวันไม่มีวันหยุด ก็ใช้กันไปเรื่อยๆครับ ยังไม่เคยซ่อมไม่เคยเสีย อยากแนะนำเพื่อนๆใช้นะครับ พัดลมโซลาร์เซลล์ ใช้กันเถอะครับ ประหยัด ทั้งค่าไฟแล้วก็ได้พัดลมได้ลมเย็นๆเช้ายันค่ำนะครับ เช้ามาเราก็เปิดร้านค่ำมาเราก็ปิด ก็ จะคู่กันกับ เพื่อนๆที่ ทำกิจกรรมกิจการ ช่วงกลางวันนะครับ จะเข้ากันเลยกับพัดลมโซลาร์เซลล์ ข้างๆนี้ก็คือ กล้วยโซลาร์เซลล์กล้วยโคกของหนองนานะครับใช้พลังงานสะอาด การสูบน้ำเข้าใส่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามทีมงานเราทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ตากิโซลาร์เซลล์ครับ